แม่นหยังน้อบาดนี้แม่นไม้บ่น้อ โอ้หนัก โอ้แม่นไม้ซะบ่น้อ เอาจังใดก็มาฮอดซะก่อน ที่ฮู้จักดอกไม้หรือหยังก็ได้ โอ้ยปานไม้แหละอันนี้พุระปาทบเป็น เป็นกิโลว่ะ พุระ อืม ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาซิดเบ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เบ็ดปลาเก้งคือเก่า เหยื่อกันเหยื่อนี่แหละพี่น้องเหยื่อขนมปัง ที่เหลือ ยังบ่หลายดอกเหยื่อก็ได้ เหยื่ออยู่น้อยเดียว ไปพี่น้องมาลุ้นดูมื้อนี้ มาลัดแรง บ่ายๆพี่น้อง มาหาปลายามแลงยามบ่าย เอามึงเริ่มสิหมานบ่เริ่มมื้อนี้เด้อสิเป็นได้ใด ลุ้นลองมึงดู โอ้ยบด ฝนสิตกอีกแล้วบ่หวังนึงนี่แดดขนาดหวังนึงนี่ แดดคักขนาดเลย ไปพี่น้อง โอ้จะมันกินแต่ยามใดพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้เมื่อ <laughs> โอ้พี่ลึกเลยดิบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ โอ้ อ๋อโธ่ ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยกินบ่ฮู้เมื่อเลยตัวนี้ พุ่นน่ะ บักใหญ่เลย เอ้ย เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ละ หืมเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว หืมลองมาดู ตัวใหญ่อยู่บ่ คือสีนักๆอยู่เด้ อืมอืมมีดินมีดิน มีดินฮันดี ฮันดีฮันดีโอ้งามอยู่พี่น้อง งามอยู่งามอยู่ ตัวปลา ได้การอยู่ได้การอยู่ ดีพี่น้อง ปลาเก้งบักใหญ่อยู่บักนี่ เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าน มา ลองดูพี่น้อง มันป่าบ่หรือกระต้นพริกคิง <laughs> โอ้ยอย่า น้ำไหลพัด ต้นซื้อดอกอันนี้ เบาป่านนี้ ป่ามันโมป่านนี้ดอกเบา หัน โอ้ยหันดิ โอ้ปลาเก้งปลาเก้ง เอา หันดิ ในการสำนี้ก็ได้เอาพี่น้องเอ้ย เอาเก็บซะก่อน แม่นบ่เลย มึงดู แม่นบ่ ลองดู อืม เอา คืออยู่ดอก บาทนี่ ใส่เลย โอ้หันดี หันดีหันดี หันดีปลาเก้งเอา เดี๋ยวปลดก่อน หันดีพี่น้องปลาเก้ง <laughs> ในการจะดอกสำนี่รุ่นนี้คืออยู่เอา เก็บ มา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ลองมึงดู น้ำกระไหลขนาดเลย ยับมาลงมาไต่หน่อยหนึ่งพี่น้อง อืม ฮะดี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  ฮะดี ปลาเก้งพี่น้องเลย อืม เดี๋ยวปลดก่อน ฮะดี ปลาเก้งพี่น้องเลย งามๆ เอาเก็บก่อนพี่น้อง หืม แม่นบ่ มึงเด้อมึงเด้อ หน้าซีเมนหน้า เอากอกัน อืม เอา อืม คืออยู่ดอก ท่านเป็นแน่นี่ สีนักๆอยู่จักหน่อยอยู่ อืม ฮะดีโอ้ป่าเวียนไฟ <laughs> ป่าเวียนไฟ โอ้ ป่าเวียนไฟเนาะอันนี้เนาะอืมเวียนไฟก็เอา ดิ ป่าเวียนไฟพี่น้องเอา เก็บก่อนพี่น้องเลย แม่นบ่อันนี้เนาะคือเลยแหละ คือป่ากินและแนวนี้ <laughs> โอ้ แม่นอย่างเนาะบาดนี้แม่นไม้บ่เนาะ โอ้หนัก โอ้แม่นไม้ซะบ่เนาะ เอาจังใดก็มาฮอดซะก่อน ที่หูจักดอกไม้หรือหยังก็ได้ โอ้ยป่านไม้แหละอันนี้พุระปลาทบเป็น เป็นกิโลว่ะ พุระ โอ้ใหญ่ขนาดตัวนี้ ปลาโท พุระ อือหือ ปลาเก้งใหญ่อันนี้เนาะ <laughs> เอา โอ้ โยโย่ โดดเหือได้เฮ้ย ฮะดี ซ้ำเหนือพอดีพี่น้องเอ้ย เอามือบาทนี่ โอ้ปลาเก้งอันนี้ ปลาเก้งพี่น้องโอ้ยดิพอดีงามๆ เอา ไปพี่น้อง บาทนี้เมื่อบาทนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อละ ไปเจอกันอยู่บ่เด้อ อยู่ในรถพุละ ไปพี่น้องบาทนี้มาเมื่อ ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาถึงแล้วมาหารถแล้ว เด้ปลากระได เด้ ผู้ได้การอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ปลา พอได้กินอยู่คันมา เด้ นี่แต่ตัวงามๆได้หลายเติบอยู่ได้พุระ ปลา ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยปลามีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ยคักขนาด ปลาเก้งพี่น้อง ปลาเก้งปลากระมังขนาดพี่น้อง นี่ ได้การอยู่ เร็วแรงอยู่มือนี้ก็ได้ <laughs> ใครจะดอกพี่น้องเอ้ย เอา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ